กาญจนบุรี ฉก.ลาดหญ้า ตำรวจ ตชด.ฝ่ายปกครอง อำเภอทองผาภูมิ ปฏิบัติการแบบบูรณาการทั้งทางบกและทางน้ำ รวบแรงงานเถื่อน หนึ่งร้อยสิบเก้า ราย ยึดรถยนต์ ห้า คัน ผู้สื่อข่าวรายงานว่า จากการสั่งการของพลตำรวจเอกกิตติ์รัฐ พันธุ์เพ็ชร์ รองผบ.ตร.รักษาการแทนผบ.ตร.พลตำรวจเอกธนาชูวงศ์ รองผบ.ตร.พลตำรวจโทนัยวัฒน์ ผะเดิมชิต ผบช.ภาคเจ็ด พลตำรวจตรีคงกฤช เลิศสิทธิกุล ผบก.ทล.ร้อยโททศพล ไชยโกมินทร์ ผู้ว่าจังหวัดกาญจนบุรี พันตำรวจเอกพงศกร อุปพงศ์ รองผบก.ภ.จังหวัดนครปฐม ปป.นายชาคริต ตันพิรุณ นายอำเภอทองผาภูมิ พร้อมกำลังฝ่ายปกครอง พันตำรวจเอกมนตรีแตงโต ผู้กำกับสภ.ทองผาภูมิ พร้อมกำลัง พันเอกพงษ์พัฒน์ ห้องศิลป์หลาก ผบฉก.ลาดหญ้า กองกำลังสุรศรี พร้อมกำลังทหารชุดฉก.ลาดหญ้า พันตำรวจเอกสุกิจ ก้องจตุศักดิ์ ผู้กำกับตชด.ที่ สิบสาม ค่ายพระพุทธยอดฟ้า พร้อมกำลัง ให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายสนธิกำลังบูรณาการเฝ้าระวังป้องกัน และปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายทุกชนิด ตามแนวชายแดนจังหวัดกาญจนบุรีอย่างเข้มข้นขึ้นเป็นสองเท่า เนื่องจากปัจจุบันขบวนการลักลอบขนนำพาแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาหลบหนีเข้ามาในราชอาณาจักรไทยโดยผิดกฎหมายอย่างต่อเนื่องทุกวัน โดยห้วงวันที่ สามสิบ มีนาคม ต่อเนื่องมาถึงรุ่งเช้าของวันใหม่ เจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจลาดหญ้ากองกำลังสุรศรี ร้อยยี่สิบเก้า ได้จัดกำลังร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ทองผาภูมิ เจ้าหน้าที่ร้อยตชด.ที่ หนึ่งสามห้า และเจ้าหน้าที่อส.อำเภอทองผาภูมิ ปฏิบัติหน้าที่ในจุดตรวจร่วมสามแยกทองผาภูมิ หมู่หนึ่ง ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ เพื่อป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายทุกรูปแบบ อีกทั้งมีการสนธิกำลัง เก้าสิบหก นาย ออกตรวจตราทางบก รวม แปด จุด ออกตรวจทางน้ำ สิบ นาย รวม สอง จุด จัดกำลังลาดตระเวน สิบห้า ครั้ง จำนวน ห้าสิบ นาย และตั้งจุดตรวจแบบไม่ประจำที่ หก ครั้ง จำนวน สิบเจ็ด นาย ผลการปฏิบัติห้วงเวลา หกนาฬิกาของวันที่ สามสิบ มีนาคม สามารถจับกุมผู้กระทำความผิดลักลอบเข้ามาในราชอาณาจักรไทยโดยไม่ได้รับอนุญาต จำนวน ยี่สิบสาม คน พร้อมของกลางรถยนต์จำนวน สาม คัน โดยจับกุมได้ที่บริเวณจุดตรวจร่วมหน้าวัดเขื่อนวชิราลงกรณ์ ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที จับกุมผู้กระทำความผิดลักลอบเข้ามาในราชอาณาจักรไทยโดยไม่รับอนุญาต จำนวน สิบสาม คน พร้อมของกลางรถยนต์จำนวน หนึ่ง คัน เหตุเกิดบริเวณหมวดการทางทองผาภูมิ ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ เวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที จับกุมแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาได้จำนวน สิบสอง คน พร้อมของกลางรถยนต์จำนวน หนึ่ง คัน จับกุมได้ที่บริเวณหน้าวัดท่าขนุน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ เวลา สิบนาฬิกา จับกุมได้อีกจำนวน สอง คน พร้อมของกลางรถยนต์จำนวน หนึ่ง คัน เหตุเกิดบริเวณจุดตรวจร่วมสามแยกทองผาภูมิ ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที จับกุมผู้กระทำความผิดลักลอบเข้ามาในราชอาณาจักรไทยโดยไม่ได้รับอนุญาต ได้ที่บริเวณหมู่ สี่ ตำบลท่าขนุน จำนวน สามสิบสาม คน และห้วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา ต่อเนื่องมาถึงเช้าวันใหม่ สามสิบเอ็ด มีนาคม จับกุมแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาได้ที่หมู่ หนึ่ง ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จำนวน สามสิบหก คน รวมจับกุมทั้งหมดจำนวน หนึ่งร้อยสิบเก้า คน ยึดรถยนต์ ห้า คัน ส่วนผู้ต้องหาที่เป็นผู้นำพาเจ้าหน้าที่จะทำการสอบปากคำเพิ่มเติม เพื่อขยายผลจับกุมผู้ร่วมขบวนการ สำหรับแรงงานชาวเมียนมาที่ถูกจับกุมโดยไม่มีผู้นำพานั้น เจ้าหน้าที่จะนำตัวส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย จากนั้นจะส่งตัวให้เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ผลักดันกลับสู่ประเทศต้นทางต่อไป รายงานว่าสำหรับแรงงานที่ถูกจับกุมส่วนใหญ่หลบหนีเข้ามาในราชอาณาจักรไทยโดยผิดกฎหมาย ด้วยการใช้ช่องทางธรรมชาติตามแนวชายแดน ด้านพระเจดีย์สามองค์ หมู่ เก้า ตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี เมื่อข้ามเข้ามาได้จะมีผู้นำพาที่เป็นชาวเมียนมาด้วยกันนำเดินลัดเลาะไปตามชายป่า เพื่อหลีกเลี่ยงด่านตรวจด้านความมั่นคงน้ำเกิก หมู่ แปด ตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี จากนั้นจะมีคนขับรถยนต์มารับ แล้วนำไปลงเรือที่ท่าเรือในพื้นที่หมู่ สอง ตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี หรือไม่ก็หลบซ่อนตัวรอคนมารับ ที่บริเวณป่าชายน้ำก่อนทางขึ้นเนินยาว จากนั้นลงเรือไปขึ้นฝั่งที่บ้านท่าแพ หมู่ หนึ่ง ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ และยังมีช่องทางเดินทางเข้ามาพื้นที่ชั้นในของจังหวัดกาญจนบุรีอีกหลายช่องทาง ปัจจุบันกลุ่มแรงงานที่ถูกจับกุมส่วนใหญ่แล้วจะอ้างว่าต้องการเดินทางไปทำงานพื้นที่จังหวัดชั้นใน เช่น สมุทรสงคราม สมุทรสาคร หรือนครปฐม รวมทั้งจังหวัดภาคใต้และกรุงเทพมหานคร แต่ความเป็นจริงนั้น กลุ่มแรงงานที่ถูกทางการไทยจับกุม สาเหตุเป็นเพราะสภาพเศรษฐกิจ และสถานการณ์ทางการเมือง ซึ่งรัฐบาลทหารเมียนมาได้ประกาศเกณฑ์เยาวชนทั้งหญิงและชายที่มีอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไป ไปฝึกรบเพื่อต่อสู้กับฝ่ายที่อยู่ตรงข้ามกับรัฐบาล จึงเป็นสาเหตุทำให้ประชาชนชาวเมียนมาหลบหนีเข้ามาในราชอาณาจักรไทยโดยผิดกฎหมาย ถึงแม้จะรู้ว่าต้องถูกจับกุมก็ตาม และมีกลุ่มนักศึกษากว่า สามสิบ คน ที่เดินทางเข้ามาโดยไม่มีผู้นำทาง แล้วถูกเจ้าหน้าที่จับกุม ได้แจ้งว่าตนเองต้องการเดินทางไปยังประเทศมาเลเซีย แต่มาถูกจับกุมในระหว่างที่จะมีผู้มารับ ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาริน รายงาน